สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมกลับมาที่วัดหนังอีกครั้งนะครับวัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เมื่อวานผมไป หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ วันนี้ที่ กลับมาก็เพราะว่า เที่ยวก่อนผมมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วลงเบอร์ ไลน์ของทางวัดผิดนะครับ อันนั้นเป็นเบอร์แบบโอนเงินนะครับ ไม่ใช่ไลน์ของวัดหนังนะครับวันนี้ก็เลยมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรของ พระอาจารย์ที่ดูแลวัตถุมงคล รูปใหม่นะครับ เที่ยวก่อนที่ผมให้ไป ไม่ใช่นะครับ และก็เดี๋ยวนี้พระอาจารย์สาริกาก็ไม่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากเช่า วัตถุมงคลนะครับ และพระอาจารย์ก็จะ ส่งวัตถุมงคลให้ถึงบ้านนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมาเช่าบูชานะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์ใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับล่าสุด วันนี้ตรงกับวันที่เก้านะครับ เก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรสำหรับใครที่จะ เช่าวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดหนังของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อยู่ไกลก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวทางวัดจะจัดส่งให้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็มา แก้ตัวนะครับเพราะว่าเที่ยวที่แล้วผม ลงเบอร์ของทางวัดผิดนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้พระอาจารย์สาริกาก็ไม่ได้ อยู่ที่วัตถุมงคลแล้วนะครับ มีพระอาจารย์องค์ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ครับสำหรับใครที่อยากได้เสื้อนะครับของทางวัดหนัง สวยมากนะครับนี่เป็นคอปกนะครับราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับแบบนี้ก็จะ ส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ ส่วนคอกลมนะครับคอกลมก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับวัตถุมงคลที่มีอยู่ในปัจจุบันของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ที่ยังมีอยู่นะครับ ส่วนมากก็หมดไปแล้วนะครับ วัตถุมงคลต่างๆที่ผมเคยมารีวิวไว้บางอย่างก็ไม่มีแล้วนะครับนี่ก็มีพระผงสามอดีตเจ้าวาดวัดหนังสีแดงนะครับปีห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับพระผงก็จะราคาไม่สูงนะครับ นี่ครับพระผงหลวงปู่เอี่ยมสีแดงปีห้าสิบนะครับองค์ละร้อยนะครับ แล้วก็มีพระผงกลมสามอดีตเจ้าวัดวัดหนังสีเหลืองปีห้าสิบนะครับบูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีพระผง กลมหลวงปู่เอี่ยมสีเหลืองปีห้าสิบนะครับบูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีหลวงปู่เอี่ยม สีชมพูปีห้าสิบบูชาองค์ละร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเหรียญกลมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปีห้าสิบนะครับบูชาองค์ละเจ็ดร้อยนะครับ เนื้อทองแดงหมดไปแล้วนะครับเหลือแต่เนื้อเงินนะครับของปีห้าสิบนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับใหญ่กว่าเหรียญสิบนี่ครับ แล้วก็มีพระชัยวัฒน์ สำริดพิมพ์เล็กปีห้าสี่นะครับบูชาองค์ละ ห้าร้อยบาทนะครับ มีพระชัยวัฒน์สำริดพิมพ์ใหญ่ปีห้าสี่นะครับบูชาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีเหรียญเสมาพิมพ์เล็กหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปีห้าสิบบูชาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินฉลุปีห้าสี่นะครับบูชา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มีพระปิดตายันยุ่งสำริดพิมพ์กลางปีห้าสี่บูชาองค์ละเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงฉลุปีห้าสี่ บูชาสองร้อยนะครับ มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดฉลุปีห้าสี่บูชาเจ็ดร้อยนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระผงนะครับสามอดีต รูปเหรียญเสมาสีเทาปีสามเก้านะครับบูชาหนึ่งร้อยนะครับ พระผงของหลวงปู่เอี่ยมจะราคาไม่สูงนะครับมีพระผงหลวงปู่เอี่ยมปีสามเก้าก็หนึ่งร้อยนะครับ เป็นเนื้อผงสีขาวนะครับมีหลวงพ่อฉัตรหกสิบบาท หลวงพ่อผลก็หกสิบบาทนะครับ มีพระชัยวัฒน์พิมพ์โคจันทร์ปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็พระชัยวัฒน์หลวงพ่อผลรุ่นสองปีสามเก้านะครับบูชาองค์ละสามร้อยนะครับ แล้วก็มีพระชัยวัฒน์ เขื่อนเล็กนะครับปีสามเก้าบูชาสามร้อยบาทนะครับ มีพระชัยวัฒน์หลวงพ่อผลรุ่นหนึ่งปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็มี พระผงนะครับสามอดีตซุ้มกอ ปิดทองปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับนี่ แล้วก็พระผงสามอดีต รูปเหรียญเสมาสีขาวปีสามเก้าหนึ่งร้อยนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่มีอยู่ในวัดในปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะมี เหรียญทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยัน ยันสี่นะครับผิวไฟปีสามเก้า สามร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญทองแดงหลวงพ่อฉัตรปีสามเก้า หนึ่งร้อยนะครับ มีเหรียญเงินหลวง พ่อผลนะครับปีสามเก้าบูชา หนึ่งพัน นะครับ ทองแดง หลวงปู่เอี่ยมยันห้าผิวไฟปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเงินหลวงพ่อฉัตรปีสามเก้าบูชา หนึ่งพัน นะครับ มีสามอดีต ทองแดงยันสี่นะครับ ปีหนึ่งห้านะครับนี้สองพันนะครับ ถือว่านี้ปีลึกมากนะครับปีหนึ่งห้านะครับก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ ปีหนึ่งห้านี่เหลือเยอะไหมอาจารย์
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะมากนะครับเป็นเหรียญสามอดีตทองแดงยันสี่ปีหนึ่งห้านะครับสองพันนี้
เหรียญหนึ่งครับ
แล้วก็มีสามอดีตทองแดงยันห้า ปีหนึ่งห้าก็สองพันนะครับ แล้วก็มีพระยันนะครับผืนละร้อยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ยี่สิบบาทนะสแตมก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่สติกเกอร์นะครับ แล้วก็มี รูปหลวงปู่เอี่ยม แผ่นละสองร้อยนะครับหลวงพ่อฉัตรสองร้อย หลวงพ่อผลสองร้อย หลวงพ่อสุกีก็สองร้อยนะครับ ส่วนรูปเหมือนนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเจ็ดนิ้วก็ สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับตู้ก็เก้าร้อยนะครับทุกคนนี่คือ
ลานานนั่งสมาธิ
ตู้ต่างหากนะครับ
นายก็เลยพาเดินชมวัด
แล้วก็มี
พิพิธภัณฑ์ปิดแล้วพี่ มาเสาร์อาทิตย์
นี้เท่าไหร่เนี่ยสองพันนะครับสองพันห้านิ้วสองพัน แล้วก็ตู้เจ็ดร้อยนะครับ คือสองพันนี้คือ องค์ของ หลวงปู่นะครับตู้ต่างหากนะครับแล้วก็มีสามนิ้ว หนึ่งพันนะครับตู้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ มี พระบูชาหลวงพ่อธรรมศิลาจารย์ห้านิ้วนี้ก็สองพันนะครับ แล้วก็พระบูชาหลวงพ่อผลห้านิ้ว สองพัน บาท พระบูชาหลวงพ่อฉัตรห้านิ้ว สองพัน บาทนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลของวัดหนังในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรของพระอาจารย์ให้นะครับพระอาจารย์บอกว่าจัดส่งอยู่ใช่ไหมครับ พระอาจารย์จัดส่งนะครับจัดส่งให้ ลงเบอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวนี้พระอาจารย์สาริกา ไม่ได้ทำเกี่ยวกับวัตถุมงคลแล้วนะครับก็จะลงให้ใหม่ เที่ยวก่อนผมมาถ่ายนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ลายใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่เป็น คิว อาร์ code
นี่เป็น คิว อาร์ code ที่เขาจ่ายเงินผมไม่ได้ดูผมลงให้ ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาแก้ตัวใหม่ แล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลให้ เอฟ ซี เขาฝากเช่าด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ที่ เอฟ ซี ฝากเช่าวันนี้นะครับนี่
แล้วก็สำริดอ่ะ
สำริด นี่วันนี้ผมเช่ามี เนื้อเงินนะครับฉลุปีห้าสี่นะครับ พันสองแล้วก็ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดปีห้าสี่นะครับบูชาเจ็ดร้อยนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงปีห้าสี่นะครับบูชาสองร้อยนะครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร เบอร์โทรของพระอาจารย์พระอาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
พระเรียกพระอาจารย์กุ้งก็ได้
พระอาจารย์กุ้งใช่ไหมครับ นี่ครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงเป็นตัวหนังสือวิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆอยาก ได้ วัตถุมงคลส่งอยู่ใช่ไหมครับ
ส่งครับ
ส่งอยู่
ค่าจัดส่งหนึ่งร้อย
ค่าจัดส่งก็จะบวกเพิ่มนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้วัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าให้เกิน ห้าโมงเย็นนะครับเพราะว่า
ฮัลโหล
วัตถุมงคล ที่พระอาจารย์ดูแลก็จะปิดนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน
โอเคพี่ให้ใครให้
ไม่ใช่โทรมาทั้งคืนนะครับ โทรมาห้ามเกินห้าโมงเย็นนะครับ หรือว่า ใครที่อยู่ไม่ไกลสะดวกมาเช่าวัตถุมงคลเองก็ได้นะครับวัตถุมงคลก็มี เท่าที่ผมรีวิวนั่นแหละครับบางอย่างก็เหลือน้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับวันนี้ก็ได้เช่าบูชานะครับนี่ เหรียญฉลุนะครับ สี่เหรียญนะครับ ก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบขอพร หลวงปู่เอี่ยมกันนะครับ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแล้วก็ อดีตเจ้าวาดนะครับ มี หลวงพ่อสุกรีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อฉัตรนะครับส่วน นั้นเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อผลนะครับ